เมื่อทำหน้าที่ที่ถูกต้องแล้วก็พอใจพอใจแล้วก็เป็นสุข เป็นสุขแท้จริงเมื่อได้ทำหน้าที่อย่างไม่บกพร่อง สุขแท้จริง คือความรู้สึกที่เกิดมา จากการทำหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วพอใจพอใจพอใจ พอใจแล้วก็เป็นสุขเป็นสุขแท้จริงไม่ต้องเสียเงินแม้แต่สักสตางค์เดียว ความสุขเทียมปลอมนั่นไม่ใช่ความสุขเป็นเพียงความเพลิดเพลินที่หลอกลวง สิ่งนี้กินเงินใช้เงินหมดไม่มีเหลือ ความสุขที่แท้จริงทำให้เงินเหลือความสุขที่หลอกลวงนั่นทำให้เงินหมด จงทำหน้าที่ถูกต้องให้เกิดความพอใจที่แท้จริง แล้วก็จะได้มี ความเป็นอะไรอะไรสมชื่อสมเกียรติของตน มองดูตัวเองแล้วยกมือไหว้ตัวเองได้ ขอฝากคำพูดคำนี้ไว้ แก่ท่านทั้งหลายว่า ยกมือไหว้ตัวเองได้ก็ เป็นสวรรค์ทันทีที่นั่นแหละเมื่อนั้นสวรรค์แท้จริงสวรรค์บริสุทธิ์ คือความรู้สึกเมื่อยกมือไหว้ตัวเองได้ชื่นใจในตัวเองพอใจในตัวเองสวรรค์ที่แท้จริงอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ สวรรค์นอกนั้นมีกี่อย่างกี่ชนิดกี่สวรรค์ที่ไหนก็ตามทุกสวรรค์มันขึ้นอยู่กับสวรรค์นี้ สวรรค์ทุกชนิดขึ้นอยู่กับสวรรค์ที่นี่คือพอใจจนยกมือไหว้ตัวเองได้ ก็คำนวณดูเองกันแล้วกันนะเมื่อมันทำอะไรไม่มีผิดพลาดจนยกมือไหว้ตัวเองได้มันก็ได้สวรรค์แท้จริงที่นี่แล้วก็จะได้สวรรค์ อื่นๆซึ่งเป็นผลต่อเนื่องสวรรค์แฝงสวรรค์อะไรก็แล้วแต่จะเรียก ก็ได้หมดทุกอย่างสวรรค์อย่างอื่นขึ้นอยู่กับสวรรค์ แท้จริง ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ความเคารพตัวเองเป็นคำพูดโบราณเก่าแก่ที่สุดพูดกันมาที่มาแต่ก็โบราณที่สุดแต่มนุษย์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดแล้ว เมื่อมาเด็กๆยังได้ยินคำพูดสรรเสริญความเคารพตัวเองกันมากนะ เดี๋ยวนี้เห็นล่วงมาตั้ง 70-80 ปีไม่ค่อยได้ยินแล้วไม่ค่อยได้ยินแล้วว่าเคารพตัวเองเคารพตัวเอง ไปถือศาสนาเงินศาสนาเกียรติศาสนากาม ศาสนากินกันเสียหมดเลยไม่มีอะไรจะเคารพตัวเอง ถ้าจะเคารพก็เคารพกันแต่ในหมู่บุคคลที่ถือลัทธิเช่นนั้น ผู้ที่ไม่ถือลัทธิเช่นนั้นมันก็ไม่ยอมรับมันก็เคารพตัวเองไม่ได้ หน้าที่เมื่อทำแล้วทำให้พอใจ เคารพตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่เรียกกันหน้าที่หน้าที่ หน้าที่จึงเป็นสิ่งสูงสุดเป็นสิ่งสูงสุด อำนวยประโยชน์สูงสุด